ประตูห้องเช่ามีขวดเหล้าสองขวดเคียงกันขวดหนึ่งนั้นเป็นขวดเหล้าขาวและพี่จำได้ดีอีกขวดหนึ่งนเราเป็นขวดเหล้ารีเจนซีแปลกใจนะอะไรกันนี่หน้าห้องเรามีบรันดีไทยหรือใครกันเล่า ลืมขวดเหล้าไว้หน้าห้องเธอแอ้พีบเลิบเลิก็รู้ว่าเธอนักก็ทนไม่ไหวแดแด้แดแดแยิ้มเสียงร้องอย่าดจะจะละมาจากข้างในแดะที่แทบจะกินยาตายโทษสามวัยามใจเลือกเนแอแดแลาแปลกใจทำไมเล่าเข้มละนี่ เรายี่ห้อนี้ไม่รู้คนดีได้มาจากไหนพี่อยากจะดวดให้เหล้าในขวดหมดไปแต่ก็และต้องมาแปลกใจโทษสามไหวเรามีตะกอล จังมันเศร้าไม่อยากคุยกันไม่ชังแสบสันแ้้นอนอามนละแม่คนจังไรเยี่ยวใส่ขวดให้พี่ลงกินเข้าไปทิดว่าบารันดีไทยโถสามใบพี่กินเยี่ยวเธอ